สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ Ken Berg ใช่กลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างของมันนะว่า ระหว่างเจ้า S-Pen ของค่าย Samsung กับ Apple Pencil ของทาง iPad ว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งอย่างแรกที่มีความแตกต่างได้อย่างมากที่สุดคือ สรีระของตัวปากกาครับ คุณดูปากกามาสิ คือปากกา 2 ตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างกันตั้งแต่ที่ขนาดแล้ว ใช่ขนาดมันต่างกันอย่างมาก ขนาดของเจ้าตัวเนี้ยมันก็เหมือนปากกาธรรมดาเลย ส่วนเนี้ยมันจะใหญ่หน่อย แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งก็คือตัวหัวปากกาของมัน 2 ตัวนี้ ซึ่งหัวปากกา S-Pen เนี่ยมันเล็กนิดเดียว ซึ่งมันเนี่ยเน้นพวกจดงานเขียน ซึ่งวาดรูปก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้วาดรูปแบบถึงขั้นแบบแรงเงาแรงๆ มันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ส่วนตัวหัวปากกา Apple Pencil เนี่ย ก็หัวใหญ่เอาเรื่อง ซึ่งมันเนี่ยก็เนี่ยเท่าเกือบเล็บผมอะ เนี่ยนะดูเท่าเล็บเลย โอเค เราพูดถึงสรีระและหัวปากกามาแล้ว ต่อมาก็จะเป็นเรื่องรอบข้างของตัวปากกากับตัว Apple Pencil นะ ส่วน S-Pen เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า เจ้าตัวนี้มันก็คือ เหมือนตัวเปิดแท็บเครื่องมือ ซึ่งขอโทษนะที่กล้องผมมันเบลอหน่อย มันเห็นไม่ค่อยชัด เนี่ยครับผม ซึ่งผมเนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้ กดหนึ่งทีนะ ไม่ใช่ Air Function กดแค่กดแท็บเครื่องมือเฉย ดูนะผมกด P กดอะไรกูสิ แป๊บนึงนะ นี่ไงแป๊บนึงนะทำไม เนี่ยมันเป็นแท็บเครื่องมือทั้งหมดเลย เขียนหน้าจอสร้างบันทึก เขียนปฏิทินอะไรพวกนี้มันมี ซึ่งมันเป็นแบบแท็บเครื่องมือเมนูย่อยๆนะ อันเนี้ย ใช่ผมเคยบอกไปแล้วในคลิปรีวิวเจ้าตัวแท็บ S7 FE แล้วก็ที่เก็บขอเก็บก่อนแล้วกัน มันมีที่เก็บนะเนี่ย มันมีแท็บแม่เหล็กเก็บไว้ ส่วน Apple Pencil เนี่ย รอบข้างก็จะไม่มีอะไรเลยครับ แต่จะมีสิ่งที่ แตกต่างกับเจ้าตัว S Pen อย่างหนึ่งก็คือตัว Apple Pencil เนี่ยมันต้องชาร์จนะครับผม ซึ่งการชาร์จเนี่ยมี 2 ทางนะครับผม ซึ่งการชาร์จอย่างแรกเนี่ยก็เป็นการชาร์จจากสายโดยมีหัวแปลงอย่างเจ้าตัวนี้ อุ้ยโทษทีครับโทษที นั่นไงเอาแล้วไง ครับผม กล้องสั่นหน่อยขออภัยด้วย เนี่ยผมเปิดอย่างนี้ สามารถใส่ได้เลย ใส่ ติ๊กเนี่ยแล้วก็เอาสายชาร์จใส่ที ลองเห็นไหม พี่ชัดหน่อย โอเคต้องขยายไกลหน่อยนี่ ส่วนอย่างที่สองก็คือชาร์จกับตัวเครื่องไปเลย ก็คือชาร์จปากกาเนี่ยมันไม่ได้กินแบตเยอะนะ ก็คือถ้าชาร์จเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะกินแบตด้วยก็คือเครื่องอ่ะจะกินแบตหน่อย เราสามารถดูแป๊บนึงนะไม่ใช่นี้ โอ้ยคุณบี้นี่แล้วก็เลื่อนเนี่ยมันชาร์จซึ่งผมอ่ะชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วนะคือผมชาร์จไว้ก่อนนั้นแหละก่อนรีวิว ผมก็จะได้ให้มันไม่เสียเวลา เนี่ยก็ชาร์จออกมาปกติเลย เนี่ยมันก็กินเครื่องไปด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้มันเป็นตัว iPad Gen 7 นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องของแม่ผมไม่ใช่เครื่องของผมหรอก มาเก็บก่อนแล้วกัน เรียบร้อย โอเคล่ะเราจะมาพูดในส่วนเรื่องการจดของมันเลย ซึ่งแน่นอนว่า แอปของ iPad เนี่ยการจดโน้ตอ่ะมันจะมี เจ้าตัวอย่าง Good Note ซึ่งนี่เป็นแอปที่โคตรจะนิยม เนี่ยผม Good Note อันนี้เพิ่งโหลดมานะเพราะว่าแม่ผมไม่ค่อยใช้กูถัดไป เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ ยังไม่แน่ใจแล้วกัน Good Note มันทำได้หลายอย่างอันนี้ภายหลัง ซึ่งนี่คือภายในแอป Good Note นะครับผมซึ่งเรากดเลย มันจะมีให้เราเลือกเหมือนกันว่า จะใส่รูปภาพโฟลเดอร์ชุดการเรียนรู้หรือสมุดโน้ตนำถ่ายรูปนำเข้าหรือสแกนได้เหมือนกัน ผมเขียนสมุดโน้ตนะ ซึ่งปกสีอะไรปกอะไรก็ได้แล้วแต่เลยซึ่งผมไม่คิดเยอะ ส่วนนี้เป็นกระดาษใช่ไหม กระดาษ อันนี้น่าจะใส่ได้มันน่าสามารถพิมพ์ได้อย่างเดียว เอาลายจุดแล้วกัน โอเคสร้างแล้ว ปัดสองนิ้วเพื่อพลิกหน้า ทุย ไม่ใช่ตกลงครับตกลง เนี่ยผมคือพวกตัว แอป Good Note เนี่ยมันก็มีทุกอย่างครบหมดครันหมดเลย แล้วผมเขียนนะ คือการเขียนเนี่ยมันก็เหมือน มันเหมือนใช้ดินสออ่ะเหมือนมึงใช้ดินสอเขียนแล้วก็วาดอะไรเงี้ย เหมือนตอนประถมอะคุณเวลาคุณเรียนหรือเขียนหนังสือเนี่ยตอนประถมเขาจะใช้พวกดินสอเป็นส่วนใหญ่ แต่พอ ประถมป.4 ป.5 ป.6 อะเขาก็เริ่มใช้ปากกาเขียนกันแล้ว อันนี้ก็กดยางลบต้องกดตรงนี้เท่านั้นนะมันไม่มีพวก option แบบกดปุ่มตรงเนี้ยมันถ้าเป็น S Pen ปกติที่ผมใช้เนี่ย เวลาเขียนพวกSamsung Note เนี่ยมันจะแบบ มีกดตรงนี้ให้เป็นยางลบแบบฉุกเฉินได้ เอาล่ะเราจะไปลองต่อกับส่วนของ เจ้า Samsung กันเลยอย่างเจ้า S Pen ตัวนี้ อันนี้ Meta World <laughs> เพิ่งโหลดมา เรื่องกดตรงนี้ก็ได้นะถ้าเกิดอยากใช้เป็นแท็บเครื่องมือ ก็คือสร้างบันทึก ได้เลย อาจจะโหลดนานหน่อยเพราะว่า ROM มันน้อยเอ้ยแรมน้อย เนี่ยมันก็มีอุปกรณ์ที่ครบครันเหมือนกัน แต่ สิ่งที่อันนี้มันจะต่างกันก็อันนี้ก็เหมือนกันบอกว่า นำเข้ารูปได้ปกติใช้ไม่ได้แย่กูลืม ซึ่งอันนี้มันจะเข้าได้รัดกุมกว่าก็คือมันจะมีให้เลือกนำเข้าได้ตรงนี้เลย เอาแบบนำเข้าภายในไฟล์เดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดู มันจะเขียน เนี่ยคุณดูความแตกต่างดิ อันนี้มันเหมือนเขียนดินสอนะ อันนี้เหมือนใช้ปากกาเลย มันเป็นเพราะหัวมันเล็กด้วยแหละเนี่ยหัวมันตั้งเท่านี้ เนี่ยหัวมันเท่านี้ ฝาไม่ใช่ โอ้ย เนี่ยนะมันกดตรงนี้แล้วจะเป็นยางลบ นี่เป็นยางลบฉุกเฉิน ลบได้ตามสบายเลยปึ๊บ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  เนี่ยมันจะสบายตรงนี้แหละเวลาบางทีถ้าเขียนแบบเราเขียนแบบรีบเร่งรีบอะแล้วแบบ เขียนตั้งแต่2 คูณ 2เท่ากับ4แล้วก็ ตอนนั้นอะเหมือนว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราจดโน้ตอยู่ใช่ไหมแล้วก็2 คูณ 2เป็น4ใช่ไหมแล้วก็2 คูณ 3เป็น6พอ2 คูณ 3เป็น6ใช่ไหมแล้วจู่ๆไม่รู้ว่าครูแกเขาแบบ ไปเหมือนไม่ทำอะไรก็มาก็ไม่รู้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องเป็นแบบ ทฤษฎีพาราโบลาแล้วเราไปเขียน2 4 8แล้วแบบต้องรีบลบอะแล้วก็แบบ เนี่ยมันก็ลบไปสบายเลยมันกดค้างปุ๊บลบ แบบนี้ไปเลย มันจะสบายตรงนี้ โอเค พอพูดในส่วนของการใช้พวก แอปโน้ตของ2ค่ายเรียบร้อยแล้วของ2ฝั่งดีกว่า ไม่เรียกว่า2ค่ายเรียก2ฝั่งง่ายกว่าเยอะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการวาดรูป เรื่องวาดรูปเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัว Apple Pencil จะได้เปรียบเพราะว่าหัวปากกาที่มัน อ๋อนี่มันท้ายขอโทษนี่หัวปากกาที่ใหญ่ มากกว่า S Pen ซึ่ง S Pen นี่มันเล็กมาก เอาล่ะผมจะให้ดูการวาดก่อนเลยนะว่าเจ้าตัวApple Pencil เนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดที่ว่า ไม่ใช่ไม่ดีอ่ะมันดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าคนส่วนใหญ่เขาถึงชอบใช้เจ้าตัวแบบ พวก iPad มากกว่า เพราะว่าพวก iPad เนี่ย ถึงแม้รุ่นปัจจุบันบางรุ่นน่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบแถมปากกาเหมือน นี่มันก็ไม่น่าจะแถมนะ ไม่รู้ดิ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าแม่ผม เอ้ยไม่ดิ เครื่องนี้จริงๆมันเป็นเครื่องที่พี่ผมใช้อะแล้วก็เอาให้แม่เพราะว่าพี่ผมมาเปลี่ยนไปใช้โน้ตบุ๊กแทน ซึ่งเครื่องนี้พี่ผมซื้อมาตั้งแต่ตอนม.ปลายแล้วก็ใช้จนถึงจบม.6 ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นใช้เป็นแล็ปท็อปแทนแล้ว นั่นแหละ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแอปวาดรูปอย่าง ibis Pen ซึ่งนี่คือแอปที่โคตรจะยอดนิยมสำหรับสายวาดรูปมือใหม่และมือเก่า และโอ้สวัสดีครับ โอเค นี่ก็มีนะ มันมีอยู่แล้วแหละ เนี่ยผม เนี่ย ความแตกต่าง แต่มันจะมีความต่างตรงที่ขนาดจอแต่เรื่องปากกาเนี่ยผมว่ายังไงอะ Apple Pencil อะวาดรูปอะจะดีกว่าอยู่แล้ว คือเขียนวาดรูปอะมันได้อยู่แล้ว ส่วนอันเนี้ยมันก็เขียนและวาดรูปได้เหมือนกัน แต่ อาจจะไม่ได้วาดรูปแบบ แบบละเอียดอะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย เนี่ยมัน อันนี้คือขีดธรรมดา นี่คือขีดธรรมดาใช่ไหม แล้วถ้าผมเอียงหน่อยๆ นี้ แต่ถ้าผมเอียงแบบสุดๆ เนี่ยนะ มันเอียงได้แต่มันจะขีดได้นิดหน่อย เนี่ยนะมัน แล้วพอผมแบบเอียงสุดๆอ่ะ นี่ที่คุณดูปักมือผมนะ มือผมแบบเนี่ยนะ เนี่ยนะมันจะขีดแบบหน่อยๆได้ ส่วน Apple Pencil เหรอ โอ้ ลืมไปนี่มันของพี่กูนี่ว่ะ สร้างอะไรใหม่ดีกว่า อย่าไป รบกวนรูปพี่กูเลย กูสงสารพี่กู เดี๋ยวพี่กูรู้พี่กูกระทืบกูแน่ นี่ผมขีดธรรมดานะ ขีดธรรมดา ขีดหน่อยๆ ขีดแบบ นี่คือระดับแบบสุดๆแล้ว แล้วก็แบบแรงเงาเลย เนี่ยผมจับแบบนี้นะ จับแบบนี้ โอ้ยเหี้ย เคสที่พี่ผมเคสเก่านะ มันเก่าแล้ว เนี่ยผมจะให้ดูเลย เนี่ยนะมัน ถือว่าการวาดเนี่ยโอเคอยู่นะสำหรับผมอะ กูไปใช้อหย่างวะ โอ้ ไม่เป็นไร เนี่ยผม เรื่องการวาดรูปเนี่ยไอเนี่ยชนะอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันจะแย่กับ ตัวเนี้ยมันก็คือ มันต้องชาร์จเนี่ยแหละ คือมันถามว่าใช้ได้นานไหมก็ใช้ได้นานนะ แต่ว่า แค่ว่าถ้ามันใกล้แบตหมดอ่ะมันก็ต้องชาร์จแค่นั้นเอง ส่วนเจ้าตัว S Pen เนี่ยไม่ต้องชาร์จเลย เขียนปกติเขียนธรรมดาหรือวาดรูปแบบเนี้ย ถึงแม้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะวาดรูปได้ไม่สุด แต่ถ้าเอาแบบวาดแบบเอาขำๆมาแบบผมกูวาดหุ่นขี้ก้างอ่ะเดี๋ยวผมวาดให้ดู เนี่ย มันก็วาดได้ แขนแม่งไม่สมส่วนว่ะเหี้ย ไอ้เหี้ยแขนครึ่งหนึ่งอยู่นี้ ตัวแม่งอยู่นี้เหี้ยความไม่ฟินเข้ามาทีเลย เนี่ยผม เนี่ย วาดปกติ หน้าตามันจิ้มลิ้มมากเลยเพื่อน ส่วนนี้ไม่รู้ทำเป็นยางลบเอาทำเป็นไม่ได้ แต่ว่าถ้ากดใน ibis Paint เนี่ย อันนี้สามารถทำให้ยกเลิกรอยแปรงได้ เนี่ย มันย้อนการวาดทั้งหมดเลย แต่ที่แน่คือมันจะไปเพิร์ เรียกแถบเครื่องมือมาใช้ด้วย ซึ่ง ก็กดอะกดทีนี้ก็พอ เนี่ย มันก็โผล่มาอยู่ดีนี่หว่า โอเค ผมขอสรุปเลยแล้วกันว่า สองอันเนี้ย คือต้องเข้าใจหน่อยว่าอันนี้มันเป็น Apple Pencil รุ่นเก่า มันไม่ใช่รุ่นใหม่ที่ผมเอามาเปรียบเทียบนะ แต่ ถ้าพูดอยู่ดีอะ Apple Pencil อะ แม้มันจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะ สิ่งที่มันได้เปรียบจริงๆในการใช้ตัวเนี้ยก็คือเรื่องด้านการวาดรูป สุดท้ายคือถ้าต่อให้เอามาเทียบใช้งานหรือ วาดรูปเนี่ย ผมว่า Apple Pencil อ่ะมันใช้ได้ทั้งคู่เลย เขียนก็ได้วาดรูปก็โอเค แถมทำแบบสเกลแรงเงาก็ยังได้ เนี่ยสเกลแรงเงาก็ยังได้อยู่ ส่วนอันเนี้ยส่วนตัว S Pen มันแรงเงาได้แบบเนี้ยเนี่ยแบบ เนี่ยผมจับประมาณนี้ เดี๋ยวหาว่าลำเอียงอีก เนี่ย มันต้องแบบมันต้องหันมุม แต่เนี่ย ถ้าเกิดอยากแรงเงา แรงเงาไม่ได้แล้ว เพราะมันติดขอบมันติดตรงนี้ เนี่ยมันติดตรงนี้ ตรงดำๆเนี่ย ส่วนหัวมันเล็กนิดเดียว หัวเล็กขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูเลย เนี่ยผม เอาตรงนะ ผมบอกเลยว่าคลิปเนี้ย สรุปได้อย่างเดียวเลย สรุปแบบง่ายๆนะ สั้นๆ S Pen กับเจ้าตัว Apple Pencil เนี่ย มันก็ใช้ดีทั้งคู่ แต่สิ่งที่มันจะเป็นข้อเสียเปรียบของเจ้า Apple Pencil ของมันก็คือมันต้องชาร์จแค่นั้นเอง ถามว่าการใช้งานเนี่ยใช้ได้นานไหมคำตอบก็คือใช้ได้นานนะทั้งคู่อะ แต่แค่อันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องชาร์จ แค่นั้นเอง นะ คลิปนี้ก็คงต้องตอบตรงๆว่ามันมีเพียงเท่านี้แหละ ส่วน Apple Pencil เนี่ย ถ้าใครที่แบบ อยากใช้ในการวาดรูปแบบจริงๆจังๆนะ เอา iPad ไปเลย คุ้มกว่า ดีกว่าใช้ตัวแท็บ เพราะว่าอันนี้มันแรงเงาได้แบบถึงขั้นนี้แล้วอะ เนี่ย มันเหมือนดินสอ มันดินสอแรงเงาสีอะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ติดวะ เนี่ย โอเค ติดอยู่ ก็ การเปรียบเทียบของเจ้าสองอันเนี้ย เอ๊ะ กูพูดหรือยังวะ ว่าต่อให้แบบมันเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่อะ ไอหัวเนี้ยมันยังใหญ่อยู่ดี เพราะว่า Apple Pencil ทุกวันนี้มันก็ยังหัวใหญ่เหมือนเดิม ใช้วาดรูปก็ยังเหมาะเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนอะ เพราะว่าผมก็เพิ่งไปดูพวก iPad รุ่นใหม่ๆอะ อย่างเช่นตระกูล Air อะ พวก Air 4 Air 5 มันไม่ได้แถมปากกามาให้ ซึ่งต้องซื้อแยก ส่วนตัวเนี้ยมันได้มา ตั้งแต่ซื้อเลย ซึ่งคลิปนี้ ถ้าเอาสรุปโดยรวมเลยนะ ทั้งสองอันเนี้ย ถ้าใช้ในเรื่องด้านการเขียนหรือจดเอกสารเนี่ย ทั้งคู่ชนะแน่นอน ส่วนการที่ว่าถ้ารุ่นไหนต้องชาร์จเนี่ย อันนี้ต้องชาร์จ ซึ่งแต่จะใช้ได้แบบนานอะนานทั้งคู่อะแต่ถ้าเกิดว่าเนี้ยใกล้แบตใกล้จะหมดมันก็ต้องชาร์จอยู่ดี ส่วนอันเนี้ยใช้ได้นาน แล้วก็เนี่ยหัวมันเริ่มเล็กลงแล้ว ผมว่าจะเปลี่ยนหัวได้แล้วนี่ ซึ่งผมก็สั่งไว้แล้วแหละ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าของมาเมื่อไหร่ ผมก็จะทำคลิปเปลี่ยนหรือรีวิวของมันเลย ก็รอคลิปหน้าแล้วกันนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ถ้าใครอยาก comment เพิ่มเติมก็ comment กันได้ โอเค และสำหรับวันนี้ ก็ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อ๋อใช่ผมลืมเรื่องนึงนะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้สองตัวเนี้ยผมลืมเรื่องหนึ่งก็คือ จริงๆแล้วนะ ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ย Apple Pencil เนี่ยมันต้องต่อบลูทูธด้วยนะ ใช่ผมลืม ขอโทษที่ไม่ได้บอกไว้ก่อน ซึ่งการต่อบลูทูธเนี่ย คนที่ใช้พวกแบบ iPhone พวกนี้เขาก็รู้กันหมดแหละ ไม่สิ iPad เนี่ยผมเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บ คุณเห็นตัว Apple Pencil ไหม ใช่ ถ้าคุณเห็น Apple Pencil ก็กดแม่งเลย อ๋อ กูลืม มันต้องเสียบ มันถึงจะเชื่อม โอเค ใช่ ผมเปิดบลูทูธแล้ว แล้วก็ ต้องเสียบเลย เสียบไปเลย แล้วก็เอาออกได้เลยนะ ไม่ต้องห่วง เนี่ย มันติดแล้ว คือต้องเสียบนะ ถึงมันจะใช้ได้ โอเค มีแค่นี้ บาย